สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะ มื้อนี้หนูดีสิพามาเล่น Yoga อีกเนาะค่ะเนาะเพื่อสุขภาพค่ะ เฮามานั่งสมาธิจักหน่อยเนาะค่ะเนาะก่อนสิเริ่มเล่น Yoga ค่ะ สุขภาพเฮาสิดีได้ก็ต้องกินอาหารที่ดี ออกกำลังกายเนาะค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายก็ให้สม่ำเสมอเนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเริ่มท่าที่หนึ่งเนาะค่ะ ท่าที่หนึ่งนี่ก็คือท่าผีเสื้อค่ะ หายใจเข้าลึกๆเด้อค่ะเด้อ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับ ยกแขนขึ้นค่ะ แล้วก็หายใจออกก็ก้มลงค่ะช้าๆค่ะ อันนี้มันก็สิช่วยให้ต้นคอของเราผ่อนคลาย แล้วก็หลังยืดหยุ่นค่ะ แล้วก็ขานี่ขาต้นขาด้านในยืดหยุ่นได้พร้อมค่ะ หายใจเข้าออกห้าเทื่อเด้อค่ะเด้อ แล้วค่อยๆ ยกแขนขึ้นค่ะ หายใจเข้า หายใจออกเอาแขนลงค่ะ เพื่อเป็นการผ่อนคลายค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเปลี่ยนเป็นท่าที่สองค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นท่าผีเสื้อครึ่งตัวเนาะค่ะ ยกแขนขึ้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ค่อยก้มลงค่ะ อันนี้มันสิช่วยให้ต้นคอของเรานี่เนาะค่ะ แล้วก็หลัง แล้วก็ขาด้านหลังของเรานี่ค่ะ ยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยให้ลดความเครียดด้วยเด้อค่ะเด้อท่านี้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนท่าค่ะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับยกแขนค่ะ หายใจออกยาวๆค่ะ แล้วก็พร้อมกับก้มหัวลงเด้อค่ะเด้อ อันนี้สิช่วยท่านี้ก็สิช่วยให้เราแก้ปวดหัว ตึงเครียดเนาะค่ะเนาะก็ยกแขนขึ้นค่ะ พร้อมกับหายใจเข้า หายใจออกลดแขนลงค่ะ หลังจากนั้นก็เฮามาเริ่มท่าที่ 3 ค่ะ หนูดีก็สิมีหมอนหนึ่งใบเด้อค่ะเด้อ ท่าที่ 3 นี่คือเอิ้นท่าเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยคุกเข่านอนหมอบค่ะ ยกแขนขึ้นสูงๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออก ค่อยๆ ก้มลงค่ะ ท่านี้ก็หายใจเข้าออกห้าเทื่อเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ช่วยให้ระบบการย่อยอาหารของเราย่อยได้ดี และเป็นการผ่อนคลายอย่างนิ่มนวลค่ะ หลังจากนั้นก็ลุกขึ้นค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจเข้า เอาแขนลงค่ะ ข้างลำตัว เป็นการผ่อนคลายค่ะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นท่าที่ 4 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นท่าว่าตัดโคนค่ะ เหยียดขาออกไปข้างหน้า หายใจเข้า ยกแขนขึ้นค่ะ สูงๆ แล้วก็หายใจออก ค่อยๆ ก้มลงค่ะ ให้หัวเข่าชนหัวเด้อค่ะเด้อ แล้วก็นับลมหายใจเข้าออกห้าเทื่อค่ะ อันนี้ก็สิให้ประโยชน์เปิดด้านหลังของด้านขาเนาะค่ะเนาะ ด้านหลังและลำคอค่ะ ลดความเครียดเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็ถ้าเราเฮ็ดเป็นประจำสม่ำเสมอเนาะค่ะ ยกแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ แล้วก็เอาแขนลงหายใจออกค่ะ ผ่อนคลาย ก็เป็นอันจบการเล่น Yoga แบบง่ายๆ สี่ท่าเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ถ้าชอบจั่งใดก็ให้กดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วหนูดีสิพามาเล่น Yoga ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ